โอ้ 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 วเลนาป้าเขาวันนี้เลยเราชาวใตาย
อาเฮวะเฮ
เราชาวใต้เล้
เราชาวใต
นาป้าเขาหนอง ชาวใต
ถอยถอยช้าช้าเฮอชาวใต
้ มันไม่ลืมกลิ่นอายของดอกข้าว
ดอกข้า
ชาเออเออเออกลิ่นอาย
ว ใช้แล้วว่าดอกข้าว
ว่ายังจำกลิ่นข้าวปลาลี
ปลาเล
และมันยังนิด ทุกเคเออ
นิด
ทุกเค ว่ายังจำกลิ่นข้าวปลาลีมันยังนิด
ทุกเคเฮ้ยฮา
เขาพังไกรเองก็ถือเป็นแลนด์มาร์คนะครับที่สำคัญนะครับที่ ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะต้องเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวนะครับในหัวไซให้ได้
ประการสำคัญตำบลเขาบางไกรมีจุดชมวิวบนยอดเขา มีรอยพระพุทธบาท จำลอง ที่ตั้งบนยอดเขาบางไกรสามารถชมทิวทัศน์ได้ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอหัวไทร
อบต.โคกบังไกรจัดงานครั้งนี้เป็นการจัดที่ยิ่งใหญ่มากนะครับก็เชิญทุกท่านนะครับ กลับคืนมาเที่ยวบ้านสู้ยาวกันมั่งพี่น้องเออ
แล้วก็ทางตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะรักษาความปลอดภัยทั้งในเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ และก็ในส่วนของความปลอดภัยนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
ว่าเชิญชวนพี่น้อง พ้องพื้นบ้าน
อาเฮ วะเฮห้องพื้นบ้าน
ว่าเชิญชวนพี่น้องทั้งพ้องเพื่อนบ้าน
ถอยช้าช้าเฮอพื้นบ้าน
มาเที่ยวสงกรานต์บ้านเรา กินไม้สงกรานต์
ใช่แล้วว่าบ้านเรา
ที่เขาพังไกร นี่แหละนาสิบสามเมษายน
สิบสามเมษายน
ว่าที่
เข้าพังไกล
พังไกรนี่แหละนา
สิบสามเมษา
สิบสามเมษา
ย
ย
น
น